โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีชาว RoV ชาว FIFA ชาว Contra ชาว PB ชาว Point Blank แล้วก็ชาว Free Fire กันทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ โอเคนะก็วันนี้อยู่ในเกม RoV กันนะครับว่าวันนี้ก็จะมาแจกโค้ด RoV นะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็จะมารีวิวตัวเกมนะครับว่ากิจกรรมมีอะไรต่างๆ นานาเข้ามาบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนจะไปแจกโค้ดนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคเนาะ นะครับก็มีการ์ดวันครบรอบ RoV รับ skin ฟรีพร้อมกันวันที่ 30 ตุลาคมนี้เลยนะครับ อย่าลืมมารับเข้ามารับกันด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ ก็มีร้านค้าพเนจร skin ถาวรนะครับ การันตี skin ถาวรทุกครั้งนะครับ เริ่มเพียง 19 คูปองเท่านั้นนะครับ skin ฟรีปาร์ตี้คว้าฝันนะครับ ชวนเพื่อนมาร่วมทีมและเปิดของขวัญเพื่อลุ้นรับ skin ฟรีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาชวนเพื่อนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึงนะครับ ก็จะมี skin ลิเลียน่าคิกแนกมูลาดแล้วก็ อะไรอะ เอนเน็ตหรือเปล่า โอเคเนาะ กิจกรรมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ RoV นะครับ ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมมากด login รับรางวัลต่างๆ นานาด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย มารับของมารับไอเทมฟรีนะครับ โอเค นะครับ ส่วนโค้ดจะเป็นโค้ดยังไงนะ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง MasterBolo ของผมด้วยนะครับ โอเค ขอกดรับของรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปหน้าโค้ดกันเลยนะครับ กดเข้ามาที่แลกไอเทมเลยนะครับ คลิกเลย แลกไอเทมโค้ดนะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับเพื่อนๆใส่ตามผมเลยนะครับ โค้ดแบบนี้เลยนะครับ ผมให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมสัก 5-6 นาทีก่อนนะครับ ขออภัยครับ 5-6 วิก่อนนะครับ C D R D Z B Z B W 9 J E X 6 3 Q นะครับ โอเค กดยืนยันมาเลยนะครับ โอเคครับ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับ ไปที่หน้ากล่องจดหมายเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาไล่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันอยู่ในกล่องข้อความนะครับ อยู่ในช่องระบบนะครับ มากดรับกันเลยครับ โอเค เราว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ กดมาที่คลังนะฮะ ได้รับไอเทมเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ไอเทมนะครับ เราต้องหากล่องนะครับที่เราได้เมื่อกี้นะครับ กล่องนี้เลยท่านผู้ชม กดใช้ไปเลย กดเปิดนะครับ ครับโค้ดก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครได้ skin อะไรหรือได้เพชรแดงหรือได้แบบ ชิ้นส่วนฮีโร่เหมือนผมก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็มาแจกโค้ดเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากข่าวสารเกม RoV นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปต่างๆคลิปต่อไปจะลงคลิปอะไรก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย